ทุกคนเชื่อไหมครับว่าในขณะที่ทั้งโลกแข่งกันยัดกล้องใส่เข้ามาให้เยอะที่สุด แต่ Xiaomi 17 Ultra ที่กำลังจะเปิดตัวกลับกล้าทำสิ่งที่ทำให้แฟนคลับต้องกำหมัด ด้วยการตัดกล้องทิ้งไปตัวหนึ่งครับ จากเทพ 4 ตาในรุ่นก่อน เหลือแค่ 3 ตาในรุ่นนี้ นี่มันคือการลดสเปค หรือเป็นแผนลับของ Leica ที่ซ่อนอยู่กันแน่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปแงะไส้ในข่าวลือนี้กัน แต่ก่อนไปลุย ผมถามเพื่อนๆคำเดียวครับสำหรับกล้องมือถือ คุณภาพหรือปริมาณสำคัญกับคุณมากกว่ากัน แล้วไปหาคำตอบพร้อมกันครับเช่นเคยเพื่อนๆผมขอเวลา 5 นาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญครับ ขอคนละ1คอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อ มีข่าวลือว่า Xiaomi 17 Ultra อาจเปิดตัวในจีนเร็วกว่ากำหนดครับ น่าจะมาช่วงสิ้นเดือนธันวาคม 2025 นี้เลย เพื่อตัดหน้าคู่แข่ง ส่วนเวอร์ชัน global เข้าจะตามมาช่วงมีนาคม 2026 ในงาน MWC แถมยังข้ามชื่อรุ่น 16 ไปใช้ 17 เลย เพื่อให้ทันสมัยเท่า Apple แต่ประเด็นที่คนถกเถียงกันเยอะ คือเรื่องจำนวนกล้องครับ จากเดิมรุ่น 15 Ultra เคยให้มา 4 ตัว หลายคนก็คาดหวังไว้แบบนั้น แต่ภาพหลุดจาก Photography Grid ล่าสุด เขายืนยันว่าเหลือแค่ 3 ตัวทำให้เกิดข้อสงสัยทันทีว่านี่เป็นการลดต้นทุนหรือเปล่า แหล่งข่าวอย่าง Digital Chat Station ก็ยืนยันในเรื่องการตัดกล้องนี้ครับ การหายไปของโมดูลกล้อง 1 ตัว เป็นเรื่องใหญ่สำหรับรุ่น Ultra เพราะรุ่นก่อนหน้านี้ทำไว้ดีมาก โดยเฉพาะเรื่องระยะซูมที่มีให้เลือกเยอะ ต้องมาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้มีเหตุผลทางเทคนิคอะไรซ่อนอยู่ครับ เท้าความก่อนครับว่ารุ่น 15 Ultra เนี่ยมีจุดเด่นที่กล้อง telephoto คู่ครับโดยเฉพาะเลนส์ระยะ 3 เท่า ความละเอียด 50 ล้านที่ใช้งานง่าย แต่ในรุ่น 17 Ultra มีรายงานว่าเลนส์ระยะ 3 เท่านี้จะถูกตัดออกไป เปลี่ยนจากกลยุทธ์ใช้เลนส์เยอะ มาเป็นการใช้เซ็นเซอร์เดียวที่เก่งขึ้น ดูเหมือนเขาพยายามปรับลดความซับซ้อนของฮาร์ดแวร์ลงครับ ไม่ได้เน้นแค่จำนวนเลนส์แล้ว แต่เน้นที่ขนาดและประสิทธิภาพของเซ็นเซอร์แทน ซึ่งการตัดเลนส์ออกไป 1 ตัว ก็ต้องมีสิ่งที่มาทดแทนที่สมน้ำสมเนื้อ ไม่งั้นผู้ใช้ที่ชอบระยะ portrait 3 เท่า อาจจะไม่ปลื้มสักเท่าไหร่ สิ่งที่ใส่มาแทนตามข่าวลือนะครับ คือเทคโนโลยี Continuous Zoom ครับ ใช้เลนส์ periscope ตัวเดียว แต่ขยับชิ้นเลนส์ภายในได้ทำให้ครอบคลุมระยะตั้งแต่ 3 เท่า ไปจนถึง 5 เท่าในตัวเดียว ถ้าทำได้จริง ถือว่าแก้ปัญหาเรื่องจำนวนเลนส์ได้ฉลาดทีเดียวครับ พอเหลือกล้อง 3 ตัว สเปคของแต่ละตัวเลยต้องอัดมาให้สุดนะครับ กล้องหลักใช้เซ็นเซอร์ 1 นิ้ว 50 ล้านของ OmniVision OVX10500U รูรับแสง f 1.6 และระยะ 23 มิลลิเมตรถือเป็นมาตรฐานเรือธงยุคนี้ ส่วน Ultra Wide ก็ยังคงไว้ที่ 50 ล้านตามคาด แต่ไฮไลท์อยู่ที่กล้อง periscope ที่เปลี่ยนมาใช้เซ็นเซอร์ 200 ล้านครับ เป็นเซ็นเซอร์ Samsung HPE ตัวใหม่ ที่เคลมว่าเป็น Cloud Jill ออกแบบมาเพื่อรองรับการซูมหลายระยะโดยไม่เสียรายละเอียด แถมยังรองรับการถ่าย telephoto macro ได้ในตัวเดียวด้วย เซ็นเซอร์ 200 ล้านตัวนี้ใช้เทคโนโลยีรวมพิกเซลแบบใหม่ครับทำให้ได้ขนาดพิกเซลจำลองใหญ่ถึง 5 ไมโครเมตร ช่วยในเรื่องรับแสง ส่วนกล้องหน้าก็ขยับไปใช้เซ็นเซอร์ 50 ล้าน ความละเอียดสูง ดูจากสเปคแล้ว คือการคุณภาพเข้าสู้ เพื่อลบจุดด้อยเรื่องจำนวนเลนส์ครับ นอกจากการอัปเกรดเซ็นเซอร์แล้ว ชิ้นเลนส์ก็สำคัญไม่แพ้กัน มีรายงานว่า 17 Ultra เนี่ยจะใช้สารเคลือบเลนส์ Leica เทคโนโลยีใหม่ เป้าหมายหลักคือลดแสงสะท้อน และแก้ปัญหาความเพี้ยนของสี ซึ่งเป็นปัญหาโลกแตกของการถ่ายภาพย้อนแสงในมือถือครับ แนวคิดรอบนี้คือเน้น High Definition และความสมจริงเป็นหลัก Leica พยายามแก้ปัญหาแสง flare และ Ghosting ด้วย Physical Optics คือการจัดการที่ตัวเลนส์จริงๆ ไม่ใช่ปล่อยให้เกิดภาพซ้อนแล้วใช้ AI ลบ ถือเป็นการกลับไปให้ความสำคัญกับพื้นฐานการถ่ายภาพครับ นี่เป็นการเปลี่ยนแนวทางที่น่าสนใจ จากเดิมที่เน้นการปรุงแต่ง มาสู่ Leica Optic for Pure Imaging หรือความบริสุทธิ์ของแสง ซึ่งถ้าเลนส์จัดการแสงได้ดีตั้งแต่ต้น ไฟล์ภาพก็จะดีตามไปด้วยครับ ลดภาระการประมวลผล และทำให้ภาพดูเป็นธรรมชาติกว่า สารเคลือบตัวใหม่ที่ว่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มการส่งผ่านแสง ช่วยให้ภาพดูเคลียร์ขึ้น และลดอาการแสงฟุ้งที่กวนใจ รวมถึงลดอาการขอบม่วงหรือ chromatic aberration ด้วย ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดจากรุ่น 12s ที่เคยใช้สารเคลือบกันแสงมาก่อน ความน่าสนใจอีกอย่างคือเทคโนโลยี LoFric ในเซ็นเซอร์หลักครับ ที่ช่วยให้รองรับ Dynamic Range ได้สูงกว่า 100 เดซิเบล แปลว่าในช็อตที่มีทั้งส่วนมืดและสว่างจัดๆกล้องจะเก็บรายละเอียดได้หมด โดยไม่ต้องพึ่งพา HDR ซอฟต์แวร์ที่ดึงภาพจนดูแบนเกินจริง การผสมผสานระหว่างเลนส์ที่ดีกับเซ็นเซอร์ที่รับแสงได้กว้าง จะช่วยให้ภาพดูมีมิติและเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่ภาพสว่างเท่ากันทั้งภาพจนดูหลอกตา ซึ่งนี่เป็นจุดขายสำคัญสำหรับคนที่จริงจังเรื่องคุณภาพไฟล์ การตัดกล้องเหลือ 3 ตัว อาจมองว่าลดต้นทุนในสายตาผู้ใช้บางกลุ่ม แต่ในมุมวิศวกรมันคือการแลกเปลี่ยนพื้นที่เพื่อใส่ของที่ดีกว่า เพราะเซ็นเซอร์ 200 ล้านแบบ periscope มันมีขนาดโมดูลที่ใหญ่มากครับ ใหญ่จนเบียดพื้นที่อื่นๆในเครื่องไปเกือบหมด ผลกระทบที่เห็นได้ชัดคือการตัดจอหลังออกไปครับ ซึ่งต่างจากรุ่น Pro หรือ Pro Max ที่ยังมีจอด้านหลัง เพราะพื้นที่ตรงนั้นถูกโมดูลกล้องกินไปจนหมดแล้ว แสดงให้เห็นว่ารุ่น Ultra ยอมทิ้งกิมมิคเพื่อโฟกัสที่กล้องล้วนๆ นี่เป็นการเดิมพันที่เสี่ยงแต่ชัดเจนในจุดยืนครับ เลือกระหว่างฟีเจอร์หวือหวา หรือคุณภาพฮาร์ดแวร์กล้องที่เต็มสูบ ซึ่งถ้าผลลัพธ์ของภาพถ่ายออกมาดีจริง ก็คงลืมเรื่องจอหลังไปได้ แต่ถ้าไม่ปัง การตัดฟีเจอร์ออกไปก็อาจจะเป็นจุดให้โดนโจมตีได้ครับ ตัวเลข 200 ล้านในกล้องซูม เป็นดาบสองคมที่น่ากังวลครับ เพราะนักเล่นกล้องรู้ดีว่าพิกเซลเยอะบนเซ็นเซอร์มือถือ มักตามมาด้วย noise พิกเซลยิ่งเล็ก การรับแสงต่อจุดก็น้อยลง ทำให้เกิดสัญญาณรบกวนง่ายๆครับ สุดท้ายก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์เกลี่ยภาพจนรายละเอียดหาย เสียงวิจารณ์ใน Reddit ก็เริ่มบ่นเรื่องการอัดตัวเลขการตลาดแบบนี้ หลายคนมองว่าเป็น clickbait ครับ ที่ใช้จริงไม่ได้และไม่ได้ดีไปกว่าเดิม แถมยังมองว่าใส่เลนส์มาเยอะๆ แต่คุณภาพไม่ถึงก็เป็นแค่กิมมิค ผู้ใช้ยุคนี้ฉลาดขึ้น และเริ่มเบื่อสงครามตัวเลขแล้วครับ Xiaomi พยายามแก้เกมนี้ด้วย Computational Photography ใช้พลังประมวลผลมาช่วยจัดการข้อมูล Physical Optics ที่ดีขึ้น เพื่อพิสูจน์ว่า 200 ล้านรอบนี้จะให้รายละเอียดที่ดีขึ้นจริง ไม่ใช่แค่ภาพใหญ่ขึ้น แต่เนื้อไฟล์ต้องดีด้วย ถึงจะลบคำสบประมาทได้
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
สอดคล้องกับเทรนด์วงการถ่ายภาพปี 2025 ถึง 2026 พอดีครับ ที่คนเริ่มถอยห่างจากภาพสมบูรณ์แบบจนปลอมแบบ AI ผลสำรวจ CNET ชี้ว่าคนวัย 25-45 ชอบภาพที่ดูดิบและไม่ผ่านแอป ต้องการเห็นความจริงและโมเมนต์ที่จับต้องได้มากกว่า กลยุทธ์ของ Xiaomi ที่เน้นเรื่อง Optical Perfection จึงดูเข้าท่า การแก้ปัญหาด้วยเลนส์เพื่อให้ได้ไฟล์ต้นฉบับที่ดีที่สุด ตอบโจทย์คนที่ชอบ Pure Photography หรือความสมจริง โดยไม่ต้องพึ่งพาการ process ภาพที่หนักหน่วงจนเกินงาม แนวทางนี้ต่างจากค่ายอื่นที่เน้นฟีเจอร์ AI เสกภาพ Xiaomi เลือกที่จะสร้าง baseline ของภาพที่มีความเที่ยงตรงสูง ให้ภาพดูเป็นธรรมชาติเหมือนที่ตาเห็นมากที่สุดครับ ซึ่งน่าถูกใจสายช่างภาพที่เบื่อการเกลี่ยภาพจนหน้าลอยครับ การจัดการข้อมูลจากเซ็นเซอร์ 200 ล้าน ต้องใช้พลังประมวลผลมหาศาล Xiaomi 17 Ultra จึงเลือกใช้ Snapdragon 8 Elite Gen 5 ที่ใช้ CPU Oryon ความเร็วสูงถึง 4.6 GHz ในการขับเคลื่อน แถมยังประหยัดพลังงานขึ้น 35%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ประสิทธิภาพ Single Core เพิ่มขึ้น 20%และ Multi Core อีก 17%ออกแบบมาเพื่อรองรับงาน AI และ Image Processing โดยเฉพาะ เพราะลำพังแค่ฮาร์ดแวร์กล้องอย่างเดียว คงเอาข้อมูลภาพขนาดใหญ่ไม่อยู่ ต้องอาศัยชิปที่แรงพอในการประมวลผลแบบเรียลไทม์ครับ คะแนน AnTuTu V11 ที่หลุดมาก็สูงถึง 3.6 ล้านคะแนน ส่วน Geekbench 6 ก็ทำตัวเลขได้น่าประทับใจมากๆ แสดงให้เห็นว่าเครื่องนี้พร้อมรองรับภาระงานหนักๆได้สบายไม่ว่าจะถ่ายภาพความละเอียดสูง หรือตัดต่อวิดีโอก็ตาม เมื่อเครื่องแรงและกล้องโหด แบตเตอรี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ครับข่าวลือระบุว่ารุ่นนี้จะให้แบตมาเยอะถึง 6,000 ถึง 7,000 มิลลิแอมป์ซึ่งถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของซีรีส์ Ultra เลยครับ เพื่อรองรับการใช้ถ่ายภาพและวิดีโอแบบต่อเนื่อง การซูมและการประมวลผลภาพกินพลังงานมากกว่าที่คิด ถ้าแบตไม่ถึงจริง อาจจะใช้งานหนักๆได้ไม่จบวัน Xiaomi เลยตัดปัญหาด้วยการอัดความจุมาให้เหลือเฟือ พร้อมระบบชาร์จไว 100 วัตต์ และไร้สาย 80 วัตต์เผื่อฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังให้สเปคความจำเริ่มต้นที่ RAM 16 กิก ความจุ 512 กิก เพราะไฟล์ภาพจากเซ็นเซอร์ 200 ล้าน และ 50 ล้านมันกินพื้นที่มหาศาลครับ การให้สเปคมาเผื่อแบบนี้ ถือว่าคิดมาค่อนข้างรอบคอบครับสำหรับการใช้งานระดับโปรที่ต้องการความเสถียร ข่าวดีสำหรับคนไม่ชอบจอโค้ง คือลือว่ารุ่นนี้เนี่ยจะใช้จอเรียบ Flat Display ขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด 2K 120 Hz ตามมาตรฐานตัวท็อป ซึ่งจอเรียบจะช่วยลดปัญหาทัชลั่น และติดฟิล์มง่ายกว่ามาก พร้อมสแกนนิ้วอัลตราโซนิกใต้จอเพื่อความปลอดภัย อีกฟีเจอร์ที่น่าสนใจ คือการรองรับการสื่อสารผ่านดาวเทียม ใช้เทคโนโลยีเทียนตง1แบบเดียวกับคู่แข่งอย่างหัวเว่ยเอาไว้โทรหรือส่งข้อความในที่ไม่มีสัญญาณมือถือได้ เหมาะสำหรับสายลุยที่ชอบพกกล้องไปถ่ายที่ห่างไกล ดีไซน์โดยรวมยังคงเอกลักษณ์โมดูลกล้องวงกลมขนาดใหญ่ครับ วัสดุมีทั้งกระจกและหนัง Eco Leather ให้ความรู้สึกพรีเมียมนะ พร้อมกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP69 เพื่อให้มั่นใจได้เวลาออกภาคสนาม ถือว่าครบเครื่องทั้งความสวยงามและความทนทานครับ การเหลือ 3 กล้อง เป็นสัญญาณว่า Xiaomi เปลี่ยนเกมนะครับ เลิกแข่งกันที่จำนวนกล้องหรือตัวเลขการซูมไกลเว่อร์ๆแต่หันมาโฟกัสที่คุณภาพไฟล์และความสมจริงของภาพแทนเจาะกลุ่มคนที่จริงจังเรื่องการถ่ายภาพมากขึ้น การยอมตัดระยะ 3 เท่าออก อาจทำให้ความคล่องตัวลดลงบ้าง แต่ถ้าแลกมาด้วยคุณภาพไฟล์ที่ดีขึ้นจากเซ็นเซอร์ 200 ล้าน และสารเคลือบเลนส์ที่แก้ปัญหาแสงได้จริง ก็อาจจะคุ้มค่า ต้องรอดูของจริงว่าจะทำได้ดีสมกับที่คุยไว้ไหม การเร่งเปิดตัวสิ้นปี 2025 ถือเป็นก้าวย่างที่ดุดันมาก ตั้งใจชิงส่วนแบ่งตลาดก่อน Samsung Galaxy S26 จะมา เป็นการประกาศท้าชนด้วยคุณภาพฮาร์ดแวร์ที่มั่นใจว่าจะสู้ได้ งานนี้ผู้บริโภคอย่างเรามีตัวเลือกที่น่าสนใจรออยู่แน่นอนครับ โดยสรุปทั้งหมด Xiaomi 17 Ultra ตัดสินใจลดเหลือ 3 กล้อง แต่แทนที่ด้วยเซ็นเซอร์ Periscope 200 ล้าน เพื่อยกระดับคุณภาพการซูมต่อเนื่องให้คมชัดสมจริง ผสานเทคโนโลยีเลนส์ Leica ลดแสงสะท้อน เน้นภาพดิบสมจริง ขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 และแบตเตอรี่ 7,000 มิลลิแอมป์รองรับการทำงานระดับโปร ตัวเครื่องตัดจอหลังทิ้ง เพื่อใส่โมดูลกล้องที่ใหญ่ขึ้น ใช้จอเรียบ 2K เร่งเปิดตัวสิ้นปี 2025 หวังชิงส่วนแบ่งตลาดก่อนคู่แข่งอย่างซัมซุงจะเปิดตัวครับ รอดูเลย
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ